ใครที่กำลังมองหาบ้านทำเลดีติดถนนพระรามที่สองนะคะ การเดินทางสะดวก ต้องไม่พลาดกับงาน Grand Summer Sale ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ที่โครงการ Zente Life พระรามสอง มหาชัยค่ะ ในงานจะได้พบกับโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ส่วนลดกว่า สามแสน บาท ฟรีเงินแต่งบ้าน หนึ่งแสน บาท ฟรีชุดครัว ฟรี Walk-in Closet ฟรีแอร์ทั้งหลัง สำหรับโครงการ Zente Life ออกแบบสร้างสรรค์โดยบริษัทแอนต้าแอสเซทจำกัด ราคาเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า ล้านบาท บ้านในโครงการมีทั้งหมด สาม type สามารถเลือกตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวได้เลย
โครงการ Zente Life นะคะ ภายใต้การดูแลของบริษัท แอนต้า แอสเซท นะคะ จะมีบ้านทั้งหมด สาม type ค่ะ type แรกนะคะ ชื่อว่าโฮชิค่ะ โฮชิจะเป็นบ้านทาวน์โฮมค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้า ล้านบาทค่ะ พื้นที่ ยี่สิบแปด ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ type ที่สองค่ะ โซละค่ะ บ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว ราคาเริ่มต้นเพียง สามจุดแปดเก้า ล้านบาท พื้นที่ สามสิบห้า ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ และ สอง ที่จอดรถค่ะ และบ้านที่เรากำลังยืนอยู่นี้นะคะ เป็น type ที่สามของโครงการค่ะ ชื่อว่าโซลาพัทค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง สี่จุดสาม ล้านบาทค่ะ พื้นที่เริ่มต้น สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอนค่ะ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ
โครงการ Zente Life พระรามสอง มหาชัย ออกแบบสร้างสรรค์โดยบริษัทแอนต้าแอสเซทจำกัด เจ้าของเดียวกับสาครวิลล่า จุดพักรถเดอะสเตชัน Zente Life ตอบโจทย์การใช้ชีวิต เน้นเรื่องพื้นที่ใช้สอย ฟังก์ชันการใช้งาน ด้วยพื้นที่ส่วนกลาง คลับเฮาส์ทันสมัย ออกแบบมาเพื่อรองรับกิจกรรมของครอบครัว ทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Zente Life อยู่ทำเลทองย่านพระรามสอง มหาชัย ใกล้โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า โรงเรียน การคมนาคมสะดวก และสำหรับงาน Grand Summer Sale โครงการ Zente Life พระรามสอง มหาชัย สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ในงานจะพบกับดนตรีสด อาหารว่าง ของรางวัล กิจกรรมเวิร์กช็อป โปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมงาน มีส่วนลดกว่า สามแสน บาท ฟรีเงินแต่งบ้าน หนึ่งแสน บาท และที่สำคัญสามารถลงทะเบียนเข้างาน และแจ้งว่าดูจากช่องมหาชัยเคเบิลทีวี รับไปเลยบัตร All Gift Card ฟรี
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ จะมีงาน Grand Summer Sale ค่ะ กับข้อเสนอสุดพิเศษมากมายภายในงานค่ะ ในงานเราก็จะมีกิจกรรมดนตรีสดกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะ เครื่องดื่มและอาหารฟรีตลอดทั้งงานนะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาชมโครงการวันที่ สิบเก้า นี้นะคะ ของแถมส่วนลดลูกค้าวันนั้นเพียบแน่นอนค่ะ แล้วพบกันนะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โครงการ Zente Life โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง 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 ไลน์ แอท วาย ที ยู เก้าหกเจ็ดหกศูนย์ หรือชมตัวอย่างบ้านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนต้า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช